もう一度だけ自分を信じてあげたく
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนะครับ กับ Sleepless Gunpla นะฮะ หลังจาก Sleepless มานานหลายเดือน แล้วก็ด้วยงานที่กองทัพถมนะตอนนี้ก็เลยนะฮะไม่ห่างหายกันไปนาน เอาละวันนี้ผมจะพาไปชมอะไรกันนั้น มารอดูกันนะ
เจ้านี่เลยครับ Legend บี บี Musha Victory Super Hagane Ver นะฮะ ไม่บอกก็ต้องรู้ว่าเจ้านี้เป็น P-Bandai นะครับ ซีดๆกันแบบนี้มีความพิเศษกันยังไง อ้าว เดี๋ยวมาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยครับ เฮือแสบตา เปิดกล่องมานะครับ ก็จะได้เจอกับความแวววับเงางามของชิ้นส่วน part ที่เป็นการชุบทองมาอย่างเต็มที่นะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ชิ้นส่วนสีขาวก็ทำการชุบ Gloss Injection มาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว อ่าช่างพรีเมียมเสียจริงๆ และหลังจากผ่านการนับมาเรียบร้อย เจ้าสีซีดกล่องนี้ก็มีอยู่ทั้งสิ้น แปด แผงนะครับ เท่ากับตัวธรรมดาเป๊ะเลยนะครับ เอาละมาต่อกันเลยและแล้วก็ประกอบจนเสร็จ ดูความเงางามในสิตัวเธออ๋อ งามงดซะไม่มี ในซีรีส์ Legend บี บี นี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็น P-Bandai แล้วมีระบุว่าเป็น Super Hagane Ver นั่นก็ตรงตัวนะครับ ความหมายก็คือมีความเงางามเงางามเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ แต่ด้วยไอ้ความเงางามนี่แหละครับ มันก็เลยได้ผมไม่กล้าที่จะลงสีใดๆเลย
เอาละครับเมื่อกี้เราก็ดูตัว Limited กันไปแล้วนะครับ ว่าความเงางามนั้นมันช่าง <laughs> งดงามซะเหลือเกิน จนไม่กล้าที่จะแตะต้องได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าด้วยความที่มันชุบมาอย่างดีมาก และทีนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาพวก marker สีต่างๆเนี่ยไปเก็บรอยหรือลงเส้นใดๆนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะกัดสีหลุดลอกออกมานะครับ เอาละทีนี้เรามาดูตัวปกติเปรียบเทียบกันบ้างนะครับไปชมกัน
ครับ และนี่ก็คือหน้าปกของตัวมุชะวิตอรี่ตัวนี้นะครับ แบบปกติสีสวยสดงดงามน่าดู แต่หารู้ไหมสำหรับชิ้นสีเหลืองนั้นก็เป็นสีเสมือนทองขี้แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้สวยงามใดๆเลย ก็เอาไปเน้นในส่วนที่เป็น P-Bandai Super Hagane Ver นะฮะ ซึ่งความแตกต่างจุดนี้ชัดเจนมาก ข้อดีก็คือว่ามันก็สามารถเล่นสีลงไปได้นั่นนี่นะครับ ผมก็ได้ลงสีในส่วนที่ชิดเกราะนะฮะ โดย marker ลงไป ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบความแวววาวอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าแต่ละตัวที่ผมหามาครอบครองนั้นก็จะมีความเงางามเป็นพิเศษ ถ้าใครอยากจะมีอย่างนี้ไปครอบครองบ้างก็อย่าลืมติดต่อร้านประจำของท่านได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าสองกล่องนี้ ทั้งตัว Legend บี บี Musha Victory Gundam และ Premium Bandai Online Shop Legend บี บี Musha Victory Gundam Super Hagane Ver ถ้าใครชอบใจมีคำติชมใดๆก็ ฝากเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ มาได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังเอาไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน พบใหม่ ตัวหน้าเป็นอะไรเราดูนะครับ
ขอขอบคุณ จี เอ็น เอส Toy นึกถึงของสะสม นึกถึง จี เอ็น เอส Toy